ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับผมวันนี้มากับน้องไก่นะครับเช่นเคยนะวันนี้นำของไหว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับของหวานอะไรต่างๆนะครับผมมาไหว้แม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไปเก็บ กระถางต้นไม้ขึ้นนะครับเพราะว่าตอนตอนตอนแรกผมเก็บขึ้นแล้วนะแล้วก็ล้มลงไปอีกนะครับผมเออ เพราะว่าเดี๋ยวผมขอตั้งไว้ข้างล่างก่อนเพราะตอนเนี้ยลมแรงนะครับ ลมค่อนข้างจะแรงแล้วก็พัดตกลงไปอีกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขอไปตั้งไว้ตรงตรงที่ฐานเจ้าแม่แล้วกัน นะครับผมอ่ะก็วันนี้นะครับ มาถวายของไหว้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมา ตามต่อตอนกลางคืนอยู่นะครับผมตอนอ่าเลขธูปแล้วก็เลขรูปแป้ง นะเลขรูปแป้งเนี่ยเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับอ่ะไม่แน่ อาจจะให้เข้าสามตัวนะเมื่อกี้ก็เข้าเลขธูปนะครับอ่าแต่ว่า อ่าผมจุดได้เป็นสี่ หก แปดนะครับผมก็บอกอยู่ว่าหกกับเก้าเนี่ยตัวเดียวกันนะครับผมก็อาจจะมี เอฟ ซี ที่ จดไว้แต่ไม่ได้ซื้อนะครับจดไว้แต่ไม่ได้ซื้อก็เสียดายนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมา จุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีไปพร้อมกันนะครับเอองวดนี้ขอสามตัวนะครับนี่โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเตรียมของไหว้อะไรต่างๆแล้วกันนะครับแล้วก็ ปูเสือทำความสะอาดตรงนี้ก่อนไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องบ่าวแพ็ก Channel แล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคอมมิเซนน้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับขอบคุณที่ support กันนะครับแล้วก็ดูนะครับคลิปจนจบนะท่านผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมไปกันครับไปครับท่านผู้ชมก็ เนี่ยครับผมเพิ่งตั้งขึ้น เพิ่งเอาตั้งแล้วนะ ก็หล่นลงมาเหมือนเดิมนะครับอึ๊บ ตั้งไว้ใหม่ อืมต้องหาเดี๋ยวต้องตั้งไว้ข้างหลังแล้วก่อน เดี๋ยวเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เอาไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หล่นลงอีกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเออโอ้แจกันแตกด้วยนะเนี่ยท่านผู้ชมนะ เออ ครับแจกันก็แตกนะครับ ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาเลยแล้วกัน แต่ว่าหล่นอีกแน่นอนนะท่านผู้ชม หล่นแน่ๆผมว่า อืม เออ อันนี้ดอกไม้ของจริงด้วยนะครับเนี่ย กุหลาบของจริงด้วยนะครับใส่น้ำใส่อะไร นะครับผมวันนี้บรรยากาศดีนะครับเออ แต่แดดค่อนข้างจะร้อนนะวันนี้ ครับผม แดดร้อนมากเลย โอ้นี่ก็เข้านะนี่ท่านผู้ชมนะ วันนั้นที่ผมมาก็ไฟติดๆดับๆนะครับ ก็มาเข้าตรงนี้จริงๆด้วยนะครับ ก็ตรงกับเลขธูปเลย เออ จริงๆไม่ควร คือแบบติดๆดับๆเนี่ยไม่ไม่ควรที่จะเป็นนะ ผมยังงงเลย นะครับ อ่านี่นะครับก็ หลังจากที่เสริมไม้ไผ่อะไรเข้าไปแล้วก็ ค่อนข้างจะ มั่นคงแข็งแรงมากขึ้น นะครับ ท่านผู้ชม อ่า นี่ครับ ก็วันนั้นมาก็ ตอน ตอนนั้นมันหน้าฝนเนาะท่านผู้ชม ก็จะลมแล้วก็ฝนตกเนี่ยตรงนี้น้ำก็จะขังนะครับ แล้วเหล็กก็จะ เอ็นลงมานะครับวันนั้นที่มาดู นะครับแต่วันนี้ก็เสริมไม้ไผ่เสริมอะไรเรียบร้อยนะครับก็มั่นคงแข็งแรง อ่ะ อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเตรียมของไหว้อะไรต่างๆนะครับผมไปครับ อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเตรียมของไหว้กันครับผม อันนี้ ได้ผลไม้นะครับเยอะแยะเลย เดี๋ยวขอจุดเทียนก่อนนะไม่รู้ว่าจะจุดติดไหมเพราะลมนะครับ ข้างจะลมนะครับวันนี้ น่าจะติดอยู่นะครับเพราะเทียนใหญ่ ติดอยู่นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ได้ร่วมซื้อของไหว้นะครับผม อ่า ผมก็ได้แบ่งนะครับไปตามศาลต่างๆด้วยนะครับ อ่า โหลมแรงนะวันนี้ ได้มะพร้าวด้วยนะครับ โอ้โห นี่ก็ลมแล้ว <laughs> ชอบมะพร้าวนะครับ อื้อหือเต็มหน้าท่านผู้ชม <laughs> บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ เนี่ยเทียนดับไปแล้ว ขอบคุณนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับ เอฟ ซี ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้อะไรต่างๆนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะครับ ลมแรง อืม แล้วแม่ก็ให้เข้าจริงนะท่านผู้ชม ตรงที่ไฟก็เหมือนกันนะครับวันนั้นติดติดดับดับๆนะผมมาตอนกลางคืน นะติดติดดับดับๆเอาก็มาตรงกับเลขทูบด้วยนะครับ แต่เปลี่ยนแค่หกเป็นเก้าแค่นั้นเอง ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมถือว่าจุดไปแล้วเนาะก็ดับเอง อืม ไม่เป็นไร อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาจุดธูปบอกกล่าวนะครับผม เอฟ ซี ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้ก็อธิษฐานเอานะครับผมอ่า โอเคนะครับไปท่านผู้ชม นะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีมื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel พร้อมทั้งน้องไก่แล้วก็ เอฟ ซี ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีให้มากินของไหว้ลูกหลานได้นำผลไม้ บักพร้าวบักนัด แอปเปิลหลายๆอย่างเทิงน้ำแดงน้ำเปล่ามาไหว้เจ้าแม่ก็ให้มากินให้อิ่มหนำสำราญเด้อให้โชคลูกหลานแล้วเขาสองตัว ลูกหลานบัดนี้ลูกหลานขอสามตัวเด้อบัดนี้เจ้าแม่เดี๋ยวลูกหลานสิได้มาขอเลขธูปขอรูปแป้งนำเจ้าแม่เด้อกันโปรดเมตตาสงสารลูกหลาน เมตตาสงสาร เอฟ ซี ผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยากก็ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเจ้าแม่สามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อ เออ ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสุขุสุคน เอฟ ซี ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้เออเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นบ่ได้มาเองลูกหลานก็เป็นสะพานบุญเออเอา ได้นำของไหว้มาถวายเจ้าแม่ให้ เอฟ ซี นำ เพิ่นก็ อยากได้โชคได้ลาภนำเจ้าแม่นั่นแหละเออเพิ่นจัง อ่าได้ฝากลูกหลานซื้อ ของไหว้ต่างๆ เออก็ขอให้เจ้าแม่เมตตาสงสารลูกหลานกับ เอฟ ซี นำเด้อเจ้าแม่เด้อให้มีแต่เงินแต่ทองไหลมาเทมามีแต่ความสุขความเจริญเด้อเจ้าแม่สาธุ จุดไม่ติด ผมมีตัวเลขโผล่ตรงนี้ด้วย นี่ตัวเลขโผล่เลย อืม อืมมีตัวเลขโผล่ด้วยนะครับ ตามผลไม้เนี่ยชอบมีตัวเลขโผล่นะคุณผู้ชมเนี่ยตัวเนี้ยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ย ตัวไหนเนาะนี่ เออนี่อันนี้ น่าจะเป็น หนึ่งเจ็ดหรือเปล่านะครับอืม เดี๋ยวถูกจริงๆตา อืมตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ย อืมตรงนี้ก็มี อ่ะเดี๋ยวค่อย เออเดี๋ยวค่อยเอากล้องมาส่องให้ เอฟ ซี ดูด้วยนะครับผมอันนี้ก็ได้ซื้อมานะครับจากอุบลเลยนะ คุณผู้ชม อ่ะ ก็ตามนั้นครับผม ไหว้ของไหว้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวรอตามต่อตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวมาขอเลขธูป นะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับก็รอติดตาม นะครับส่วนรูปแป้งโค้งสุดท้ายมาแน่นอน นะครับเออ ตามนั้นครับแต่ว่ามีตัวเลขตรงฐานนะท่านผู้ชม มีตัวเลขตรงฐานนะครับก็เหมือนเป็นเลขคอย เออ ก็คิดว่า คิดว่างวดนี้นะ เพราะว่าผมผมสังเกตหลายครั้งแล้วยังไม่มา งวดนี้อาจจะมานะครับ ไม่แน่ นะครับผมอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆนะครับผมวันนี้ไม่ได้จุดเลขธูปนะครับไม่ได้จุดเลขธูปไม่ได้รูปแป้ง เพราะว่าเดี๋ยวมาตามต่อตอนกลางคืนนะครับอ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ได้ร่วมซื้อของไหว้อะไรต่างๆมี อันนี้ไหมีมีไหปิงปองด้วยนะอันนี้ผมก็เพิ่งสังเกต นะครับไอ้ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกๆงวดเลยนะครับผมอ่า ตามนั้นครับ เจ้าแม่สวยมากเลยนะท่านผู้ชม คือ ลมก็แรงฝุ่นก็เยอะนะ แต่เจ้าแม่คือไม่มีฝุ่นไม่มีนี่เลยฮะ ฝุ่นไม่จับเลย นะครับ แล้วเครื่องประดับก็คือสวยมากเลย ชม ก็ ผ้าเต็นท์ก็ยังดีอยู่นะครับยังไม่ขาดไม่อะไรนะครับ แต่ ถ้าเกิดแบบเนี้ย เออ คิดว่าถ้าเกิดพายุแรงๆแล้วก็อาจจะไปอยู่นะแต่ตรงนี้ก็ ไม่น่าจะแรงแล้วแหละพายุนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นลมนะครับลมประมาณเนี้ยนะครับเนี้ยประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะแรงกว่านี้ ถ้าแรงกว่านี้ก็อาจจะขาดจะปลิวไปเลย นะครับอืมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวพาเดินดูบริเวณรอบๆนะครับไปท่านผู้ชมครับไปท่านผู้ชม พอใกล้เก็บเสื้อเก็บของแหละ นี่ครับที่ว่าผมเห็นเลขโผล่นะท่านผู้ชมเนี่ยตรงเนี้ย น่าจะเป็นรอยช้ำมาจากที่เขาแพ็คของแหละ นะครับ ถ้าดูอย่างนี้ เอฟ ซี ว่าเป็นตัวไหนครับ เพราะวันนี้ผมไม่ได้จุดเลขธูปนะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหน เป็นหนึ่งไหมเนี่ยเป็นเอ้ยโทษนะครับ เป็นหนึ่งไหมเนี่ยหนึ่งศูนย์ไหม อืม หนึ่งเจ็ดไหมเนี่ยท่านผู้ชม ตัวข้างหลังเป็นหนึ่งเจ็ดไหม ใช่ไหม เนี่ยตัวเนี้ย เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดไหม เดี๋ยวนะ เนี่ยเป็นหนึ่งเจ็ดไหมอันนี้เป็นหนึ่งศูนย์ไหมหรือว่าเป็นแปด อืม ไม่แน่ใจนะนี่ผมเห็นนะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมอันนี้ผม ผมเหลือบมาเห็นเฉยๆ นะครับ ตามนั้นนะครับผม นี่ให้ดูไกลๆ แต่ว่าบ่าวไก่ชี้มาที่ตรงนี้นะครับทีนี้ บ่าวไก่ชี้มาที่ส้มนะครับเลขโผล่ที่ส้มนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ เนี่ย แต่โอ้แต่ว่าเลขสามชัดนะเนี่ย เป็นโอ้เนี่ยตอนนี้เป็นเลขเก้าไหมท่านผู้ชม เก้าไหม เก้าหนึ่งสามไหมเนี่ย เก้าหนึ่งสามตัวนี้เป็นเจ็ดไหม ถ้าดูอย่างเงี้ยก็เป็นเก้าหนึ่ง สาม อืมแต่ถ้าตัวใหญ่เลยเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ย แต่ถ้าดูเอาตรงเนี้ย เก้าหนึ่งสามนะ เออก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ เออทางช่องบ่าวแพ็กก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางอันนี้อันนี้น้องไก่เห็นนะครับ น้องไก่ชี้มาที่ตรงนี้นะครับ อืม ตามนั้นครับผม โอเค นี่ไก่โอ้เก้าหนึ่งสามชัดมากท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูบริเวณรอบๆนี้ครับเจ้าแม่ครับสวยมากเลยนะครับผมเนี่ย ยังใสกิ้งเลยนะครับ ไม่มีฝนไม่มีอะไรเลย นะ ใสสวยมากเลยครับ ก็จะมีลมเข้ามานิดหน่อยนะครับต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ นี่ครับที่ว่าผมบอกว่าตัวเลขที่ฐานเนี่ย เก้าสี่เจ็ดเนี่ย นะครับ ก็ อาจจะมานะ อาจจะมาแต่ว่าเลขสวยมากนะท่านผู้ชมสวยนะ อืม เก้าสี่เจ็ดนะครับ แต่พอซ้อนออกมาแล้ว หกแปดเป็นเก้าแปดนะครับ เหลือตัวนี้ทีนี้ อาจจะเป็นเนี่ยเนี่ย ไม่แน่นะถ้าเป็นตัวที่มันต้องแปรต้องอันเนี้ยถ้าเป็น หกสี่หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เอออาจจะไม่ออกตรงๆนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะอันนี้ผมคิดว่านะผมคิดว่าเฉยๆนะครับ อืม เอาไก่ อืม อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูข้างหลังด้วยนะครับ นี่ก็ชุดเจ้าแม่นะก็ออกจากตู้มานะครับ ก็ไม่โดนฝนนะตรงนี้ นะท่านผู้ชมมีแต่ชุดสีสวยๆเลย อืม เอา เบาไก่เห็นอย่างเนาะ หืม ยังเบาไก่ ยังคือมาจับเอา ได้เลขแปดเนาะ เออเอาไก่ไปจับเลขทูบเล่นเนี่ย อืม เอาอีกเบื้องเอา เท่าไหร่ หืม แปดสองนะครับท่านผู้ชม แปดสอง อ่านี่เบาไก่ขอนะครับเบาไก่ขอได้สองแปดนะเลขปิงปองนะครับ เออ ดูสิก็ไปจับลูกปิงปองมานี่ท่านผู้ชมเอา เออเพื่อมาเฮ็ดจังไดท่านผู้ชม อ่าตามนั้นนะ เอา สองแปด อืม เออบอกไก่ไปหยิบลูกปิงปองอะได้สองแปดเฉยเลย นะครับตามนั้นครับเดี๋ยวพามาดูข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่มัดไว้อันนี้สองชั้นเลย ผ้าสีเขียวนะครับ มัดลวดมัดอะไร แต่ว่าฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาลูบแป้งเท่าไหร่ นะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะเผื่อโค้งสุดท้ายนะครับ เผื่อมาลูบฝั่งนี้นะ เออ อาจจะเข้าก็ได้สามตัวนะครับ เนี่ยท่อนเนี้ยผมเนี่ยเนี่ยที่ที่ตรงเนี้ยผมยังไม่เคยลูบเลยนะ ที่เป็นท่อนเนี้ย นะครับก็คือลูบแต่ท่อนนั้น ก็เข้าอยู่นะสามตัวก็เข้า อืมท่อนนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายว่าจะรูปตรงไหนนะครับ เออ โอเคท่านผู้ชมตามนั้นครับก็ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสำเร็จเรียบร้อย นะ เบาไก่เบาไก่จับเลขทูบเอ้ยจับเลขปิงปองได้สองแปดนะครับผม เอออย่าลืมนะอยู่ๆก็ไปจับนะครับ อ่ะก็ตามนั้นครับ เดี๋ยวจะได้บอกลาเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีนะครับผม สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยมณีลูกหลานสิได้ขอโตกลับแล้วเออ ให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเอาโชคเอาลาภไปฝาก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเด้อเจ้าแม่เด้อสาธุ อ่ะตามนั้นครับท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเออช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับไม่ดับนะครับ <laughs> ไม่ดับก็ต้องใช้ตัวช่วยนะท่านผู้ชมดับแล้ว คือเทียนใหญ่ก็จะดับยากนิดนึงนะครับตามนั้นครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเพียกขอสวัสดีครับ